ทักทายสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมเลยพี่น้องเนาะ วันนี้บ่าวโตก็สิไปนะครับแม่ซีเพิ่นพี่น้อง ไปตลาดเนาะเออบ่แม่น
ไปวัดพี่น้อง วันนี้จะได้ไปวัดบ่ได้ไปตลาดดอก ลงนะ
ไปงานไหนเนาะ ลืมเลยพี่น้องเลย
เพิ่งบ่ได้ไปเนาะ
เบิ่งมาเบิ่งเด้อพี่น้องมีหยังแหน่เนาะทักทาย เอฟ ซี แม่ทักแล้วบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่ซีก็สิได้ไปวัดเนาะมื้อนี้
มื้อ มื้อนี้มีหยังแหน่แม่
ลงไปถวายเพิ่นก่อนฮะ
มีหยังแหน่
ต้นหนึ่งต้นผ้าเข่าหนึ่งผ้า
ต้นหนึ่งต้น
เออต้นสี่ต้นผ้าเข่าหนึ่งผ้าแต่ว่าแม่ใส่อันเดียว
สี่ต้นเด้อพี่น้อง
ผ้าเข่าหนึ่งผ้า
ของของของกินนะแม่
ของกินเบิดเลยนี่ครบเบิดเลยนี่
อืม
มีแต่ลงย่อไปถวายเพิ่น
ครบหมดพี่น้อง
ข้าวมาต้ม
ไปเลยเนาะบัดนี้เนาะเรา
ไปแล้วไปอยู่อะนะ
เริ่มไปเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวใดๆก็ไปติดตามรับชมอยู่พู้นเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้องหน่อยหนึ่ง
แมวมาแล้ว ปิ้วอันนี้ก็อันตะลุยหรือได้จ้ะเด้เขียนใส่
เขียนใส่หมดแล้วบ่
สี่ต้นหาสิพัน สี่ต้นต้นละสิบ
สายเวทนา
อ่าเดินทางมาถึงเลยเด้อพี่น้อง
สวยซึ่งผลธรรมยังบ่พ้นบ่ทู
วัดเนาะ ผมแม่ซีเพิ่นไปพี่เด้อ
บ่ทรงเทพบุตรบ่ทรงเทพดาผู้มีฤทธิ์จงไปบอกยังญาแห่งผู้ข้าทั้งหลายมีนามชื่อว่า นางผิวได้เห็นต้นสองต้น
วัดพี่น้อง
เออต้นที่หนึ่งก็ให้ อ่า ข้าวยัน
คนบ่มาหลายปานใดเนาะแม่เนาะ
ต้นที่สอง
มาเลยก็แล้วแล้วก็
คนบ่ได้หลาย
ได้
ไปนอกนะ
พี่น้องเอ้ย
สาวพันเด้อสาวพัน แม่ยันนั่นแหละ อันนี้ก็นางพันอ่า นางพันแหละ
จักโมงว่าแม่เพิ่นเทศน์เนี่ย
อ้าว
โอ้โห
ประเทศแล้ว
นางละพัน นางละพัน
แม่เพิ่นก็ได้ใส่ต้นพี่น้อง
เออนี่เนาะเอา
สี่ต้นเนาะ
แม่แหละ
อ่ะคอยมาหักเอาเด้อข้าวยันนางพัน เออ อันนี้ครอบครัวประดาเด้อดีเด้อ ไอ้ต้นห้าต้น
อืมหกพัน
ส่งถึงดวงวิญญาณ หาแม่ล่ำ
เตรียมแล้วบ่แม่
เออ
มีหยังแหน่
เออมันมันถ้าเป็นต้นนะ
หนึ่งนางคิ้ว สองนางน้อง
ของกินพี่น้อง
กิน
สามข้าวหมีสี่นางงูเออสี่คนแล้วก็เพียงเพียงหากัน สามต้นอุทิศให้ แม่ล่ำเด้อเขียวเออในผู้เป็นบัวเด้อ ที่นางเจ้าห้าต้น
เดี๋ยวสิถ่ายบริเวณรอบๆวัดให้เบิ่งเด้อพี่น้องมีหยังแหน่เนาะ
ให้แม่และพ่อเออ พ่อชื่อว่าท้าวข้าจันทเสน แม่ชื่อว่านางไล
บ่เคยถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องบริเวณรอบๆเนาะ
หนึ่งต้นต้นที่หนึ่งเด้อ ให้ข้าวข้าจันทเสนต้นที่สองให้นางไต้นที่สามให้ข้าวง
มื้ออื่นพู้นแหล้วคนจะมาหลายพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าบ่หลายปานใด
เออ ข้าวงลูกเคยเนาะ
ธรรมดา
เอ้ากูเป็นผัวเนาะตะวงกูเป็นผัวได้ชนางวันไทยนี่ ต้นที่สี่ให้จันให้เด้อโซ่ปะเท่าจันให้เด้อ
เบิ่ง
เออกูเป็นปะเท่าต้นที่ห้านี่ให้แม่เท่าจริงเออแม่เท่าจริง อ่า
เป็นสร้างใหม่พี่น้องตัวนี้
แล้วก็ให้ ทานมาเอาเด้อ
ธาตุหยังเกาะ นี่คือธาตุหลวงเวียงจันทน์เด้อพี่น้องคือกันเลย
ขอให้มาหาเขา แต่ได้หักเธอแล้วตกถูกขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าได้ทั้งทุกข์แล้วขอให้ทุกข์ยิ่งขึ้นไปส่วนลูกและหลานขอให้คนนี้แก่ลูกและหลาน
อืม คนบ่อยากมาหลายปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้
ได้
พี่น้อง
สบายดี เอฟ ซี เอ้ยมาวัด
แม่ซีเพิ่นก็ พาเข้าเด้อพี่น้องครับ เนาะ
ไปพุ่นแล้ว
นมเลยไปพุ่นบ่
เอาไปแล้ว
เออ
แล้ว
มาพี่น้องเพิ่นสิได้เริ่มเทศน์เด้อพี่น้อง ขออนุญาตขออนุญาตพี่น้องพี่น้องเนาะ แล้วก็แล้วแหละ อืมอืม
ข้าวได้ทุกข์แล้วขอให้สูงยิ่งขึ้นไปนั่นก็ขาดเถินส่วนว่าลูกและหลานที่อยู่ภายหลังนี้ก็ให้มีแต่ความอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีแหงเจริญรุ่งเรืองทางมีด้วยเถินที่อายุมั่นยืนสาธุปริสุทโธ อนุโมทามิสาธุ ยัง ตาโมปฏิคันหาตุจยันตังกาลตะเรสังติโสสัญเยกาเยวะจาโนเจตตังวะสังเกตุกัมมังกะตัง
อำญาพี่น้อง ญาติในหมดแล้วบ่ได้ญาติในหมด
น้ำ หยาดน้ำ
ญาติแล้ว
บอกเพิ่นเด้อห้องเพิ่นมาเอานึกเอาในใจแล้ว
นึกเอามาเอาแหละอืมบอกให้
บอกผู้สาวเลย
อืม
แย่แล้วบอกมันหนักอยู่ทัน จะได้สองพันบอก
มาพี่น้องถือว่า แล้วเลยเด้อพี่น้อง อาจสิได้เริ่มกลับแล้วเนาะ ให้แทนอ่าเขตลาย
แม่บอกทุกขึ้นแหละนะ
เขตลายต้นนี่เนาะนี่ ผู้แม่เป็นประหยัดอยู่พุ่นพี่น้อง อ้าว แล้วเด้อพี่น้อง อันนี้เป็น
กินแล้วแหละ ไปอยากกิน
ไข่ทิบข้าวด้วย
เอ้าใครบ่เป็นบัด
เออ คือว่าเอาเพิ่นเอาไปใส่เนาะให้กินคือเก่าเนาะแม่เนาะ
กินคือเก่าหั้นแหละเนาะเพิ่นก็ให้กิน
อืมให้กินคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เอาว่าก็พื้นมันไม่เลยเลย
เบิ่ง
หันมาไม่รู้
ได้เมียแล้วบ่
ฮะ
เอาเมียแล้ว
ยัง ยังบ่มีไผเอา
อืม
ฮะ
ไปเลือกมาเลยว่ะ
อืม
จักต้นเนาะ
หลายได้นี่จังชาวป่า
อืม
ยังบ่ได้จุยังบ่ได้ใส่
แดด
ยังบ่ได้แขนนี่ก็มี อืม นี่แขนมาแขนใส่เลยมานิบใส่เองนี่เสียว เออเออ
ไปอยู่
มันไปเอากระเพิ่นกระตอกมาให้หมดเด่นกิน
กินกับแม่เพิ่นพี่น้อง
เนาะ หมดเด่น
รวมกันเป็น หัวหน่วยด้วย แบบคนแบบที่
กินข้าววัดเด้อพี่น้อง
ชื่อมันเด็ก
จะเปิด
อ้ามีบักกะลายอย่าง
เอ อย่าเด็ก
นี่พี่น้อง
ย่านะนางปทุมมา
โอ้โห
ซื้อหมดเนาะ เอาน้ำมาดูคำ น้ำตกใส่
เอาเขียนใครเขียนคือนั่นแหละ
ตุก
เอิ้นไผ ก็ได้แล้วมันมันจะสิเอิ้นในชื่อนี่ นางน้อยเห็ดต้นสองต้นพระเข่าหนึ่งพระอุทิศถึงดวงวิญญาณของ อู่ซื่อ พ่อเป
กินละแซ่บ
อย่าซื่อมาไม่เท่า
มุกปลา
แซ่บเลยพี่น้องเลย
ทุ่มมา
กินข้าววัดแล้วมื้อนี้
ให้มาหักเอานี่
อืม
นั่นแหละน้ำลูกน้ำหลาน
พอกินกับปุ้นก่อน
เออนั่นจังว่าลำหลัง
บูดหรือบ่
บ่กินบ่
เครื่องนุ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บกินมันก็แซ่บ
มีแพรมีส่งเสื้อบอก
กินก็เอากิน
เออ แพรช่องผืนบ่ละผืนหนึ่ง เออ ตุ้มหนึ่งผืนเออ
หมกปลา
อันนี้ถ้าแทนถ้าแทนให้เห็ดต้นหนึ่งต้นให้เจ้ากรรมนายเวร
อืม ลา พอก็นะ
ขอสุมาเขา
เบิ่งพี่น้องมันเอามาให้
ค่ะ
ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมี
มากินของเนาะ
อืม
แฮง
เจ้าเอาหมูมากิน
มาซื้อสิเอามา
มากินเด้อพี่น้อง
ขโมยของฝากเมื่อเลยพี่น้อง
เอาเพิ่นให้เนาะเอามากินเนาะ
ให้ทางเด่นเพิ่นเนาะ ไม่ทางเด่นอยู่บ้าน อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่โตก็ขอจบขอลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้อง ให้ได้ก็ฝากกด ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโต Channel เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อพบพ้อในคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาแม่เพิ่นมาทำบุญเนาะ คือเฮ็ดให้พ่อแม่เพิ่นนี่แหละที่เสียไปแล้วเฮ็ดให้อ้ายเอื้อน้องเนาะ ของเพิ่นเฮ็ดให้ครอบครัวพี่น้องให้อยู่เย็นเป็นสุขนั่นล่ะ อ่ะ สบายดีพี่น้อง